จมูกก็คือมีแต่คนบอกว่าแบบธรรมชาติเหมือนไม่ได้ทำแล้วก็ส่วนตาสองชั้นค่ะชอบเลยค่ะหมวยอินเตอร์เลยมีนอกใจไหมไม่มีค่ะแต่ว่าให้คำปรึกษาดีค่ะก็เลยตัดสินใจลองมาปรึกษาก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะหวานหวานนะคะ อายุ 29 ปีทำจมูกกับทำตาสองชั้นจากโรงพยาบาลเอเซียไปค่ะ จมูกทำไปทั้งหมดประมาณ 8 ปีแล้วค่ะตาสองชั้นเพิ่งครบ 1 เดือนค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะพี่สาวมาทำที่นี่แล้วก็แนะนำมาว่าทีมคุณหมอโอเค ให้คำปรึกษาดีค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองมาปรึกษา ก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ แผลกับการช้ำอะค่ะหายเร็วมากค่ะ ไม่มีปัญหาเลยเลย แล้วก็โรงพยาบาลเอเซียค่ะ โทร follow up ตลอดเวลาเลยค่ะ จริงๆ ถ้าถามว่ามีนอกใจไหมมีค่ะ แต่ว่าเวลาเรา search เนาะถ้าเราอยากทำตาสองชั้นอะมีที่ไหนแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีดูดูไว้แต่ว่าไม่ได้เคยไปปรึกษาค่ะ ก็คือมาปรึกษาที่นี่ก่อน จมูกก็คือมีแต่คนบอกว่าแบบธรรมชาติเหมือนไม่ได้ทำแล้วก็ส่วนตาสองชั้นค่ะ ชอบเลยค่ะ หมวยอินเตอร์เลยกรีดตาแต่งตาง่ายมาก ถ้าตัดสินใจอยากจะทำศัลยกรรมอะค่ะลองมาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าที่นี่การตรวจร่างกายต่างๆ มีความเตรียมพร้อมก่อนที่จะผ่าตัดแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย ถ้าอยากสวยมั่นใจในการผ่าตัดค่ะ เสริมจมูกแล้วรุ่ง พุ่งธรรมชาติ เปิดโลกใหม่ให้สวยด้วยตาสองชั้นที่เอเซียค่ะ